สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าค่ะ วันนี้เจอกับพวกเราสองคนค่ะ ในวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 วันนี้อยู่กับพี่กุ้งนภาพรต่อพลและแบมวารีสนอวาทีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการป้องปากอยากเล่ากันได้เลยนะคะผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านเพียงแค่คุณผู้ชมกดไปที่หมายเลข 11 ค่ะหรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานพิมพ์คำว่า NBTUBON นะคะหรือว่าจะชมรายการย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันเข้าไปที่ช่อง YouTube ของทีวีอีสานนะคะพิมพ์คำว่า NBT 11 อุบลหรือว่าจะติดตามผ่านทางช่อง TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนั่นก็คือ
ค่ะ
NBTUBON หรือว่า NBT อุบลก็จะมีข่าวสารให้ติดตามโดยเฉพาะเรื่องราวนโยบายของรัฐบาลต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราก็จะเอามาสื่อสารกันนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะข่าวสารก็มีหลากหลายประเด็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนละครึ่ง plus นะคะ ที่ตอนนี้คือเกิดการโกงขึ้นนะคะ จากร้านค้านั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้มีการลุยเอาผิดร้านค้าที่โกงคนละครึ่งหลังยอดร้องเรียนสคบพุ่งถึง 66 เคสทั่วประเทศนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ถือว่าคือเป็นโครงการที่อยากจะให้กระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็มาช่วยพยุงเรื่องของราคาสินค้าแล้วก็ค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าเรื่องของผู้ประกอบการเองก็อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะใช้ช่องทางนี้ในการที่จะ
ค่ะ
ใช้อุบายในการที่จะหลอกเอาเงินกับผู้ที่จะเป็นผู้บริโภคเอาไปสแกนในสินค้าที่อาจจะต้องห้ามแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในเรื่องนี้ให้ฟังนะคะและนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการตรึงราคาเรื่องของผักชีนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะซื้อไปติดครัวไว้แหละเพราะว่าผักชีเองก็ถือว่าเป็นเมนูเป็นผัก
ค่ะ ค่ะ
ประเภทหนึ่งที่ต้องเอาไปประกอบกับอาหารหลายๆประเภทฉะนั้นแล้วเรื่องของราคาตอนนี้ก็ถือว่ามันพุ่งสูงมากก็เลยมีการตรึงราคาในเรื่องของผักชีไปด้วยนะคะแต่ว่าข่าวแรกเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเรื่องของพระราชพิธีบรมศพแล้วก็การไว้ทุกข์พระบรมศพแล้วก็พระศพจริงๆแล้วเนี่ยคือมีความเป็นมามีที่มาหรือว่าเราจะมีเรื่องของการแต่งกายอย่างไรแล้วก็สีที่เป็นสีไว้ทุกข์จะมีอะไรกันบ้างวันนี้เรามีเกร็ดน่ารู้ในเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะคะโดยการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อืม ค่ะ
ได้สร้างความโศกเศร้าให้กับพระสกนิกรทั่วประเทศ และรัฐบาลก็ได้กำหนดแนวทางในการแสดงความอาลัย และก็ขอความร่วมมือประชาชนแต่งกายเพื่อไว้ทุกข์ด้วยชุดสีดำหรือว่าโทนสีเรียบไม่ฉูดฉาดเป็นระยะเวลา 90 วันนั่นเองนะคะ ส่วนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ให้ไว้ทุกข์เป็นเวลา 1 ปี เรื่องของการไว้ทุกข์ก็ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เดิมทีนั้นนะคะ การไว้ทุกข์ในราชสำนักสยามจะมีหลักปฏิบัติสำคัญอยู่2ส่วนด้วยกัน ก็คือสีของเครื่องแต่งกายและก็การโกนผม โดยเฉพาะเรื่องของสีเครื่องแต่งกายนั้น มีการกำหนดตามสถานภาพระหว่างผู้ตายกับผู้ไว้ทุกข์อย่างเคร่งครัดนั่นเองนะคะ โดยในเรื่องนี้ทาง หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยดิศกุลได้ทรงนิพนธ์เรื่องสีไว้ทุกข์ในสมัยรัชกาลที่ 5 ว่าสีที่ใช้สำหรับไว้ทุกข์นั้นในอดีตมี3สีหลักๆด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะซึ่ง3สีหลักนี้นะคะก็มีทั้งสีดำสีขาวและสีม่วงแก่โดยสีดำนะคะสีแรกคือการใช้สำหรับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุแก่กว่าผู้ตายส่วนสีที่2คือสีขาวค่ะใช้สำหรับผู้เยาว์หรือว่าผู้ที่มีอายุอ่อนกว่าผู้ตายส่วนสีสุดท้ายคือสีม่วงแก่หรือว่าสีน้ำเงินแก่ค่ะใช้สำหรับผู้ที่มิได้เป็นญาติเกี่ยวดองกับผู้ตายแต่อย่างไรก็ตามค่ะตามธรรมเนียมการไว้ทุกข์ในงานพระบรมศพพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ของไทยค่ะก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยโดยการโกนผมก็ได้มีการถูกยกเลิกไปในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 ขณะที่ในส่วนของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ได้นำเก็บความรู้เกี่ยวกับประเพณีการไว้ทุกข์และริบบิ้นสัญลักษณ์แสดงความอาลัยโดยการแต่งกายเพื่อไว้ทุกข์นั้นยังคงเป็นโทนสีดำสีขาวและสีม่วงแก่หรือว่าสีน้ำเงินแก่นั่นเองค่ะ
ส่วนในเรื่องของการใช้ริบบิ้นสีดำนั้นนะคะ ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์เช่นกันค่ะ และก็เป็นธรรมเนียมที่ยอมรับกันมาอย่างกว้างขวางทั่วโลก เช่นเดียวกับปลอกแขนสีดำที่นิยมใช้ในโอกาสไว้อาลัยต่อเหตุการณ์โศกนาฏกรรมหรือว่าการจากไปของบุคคลสำคัญ นอกจากนี้แล้วในบางประเทศริบบิ้นสีดำยังถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของการรณรงค์ทางสังคมค่ะ อย่างเช่นการต่อต้านการก่อการร้าย หรือว่าการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งผิวหนัง อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับริบบิ้นสีดำนะคะ อันนี้ทั่วโลกเขาก็จะนำเอามาใช้แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ
ค่ะโดยทั่วไปนะคะริบบิ้นสีดำนะคะที่ใช้ในการแสดงความอาลัยมี2ลักษณะด้วยกันค่ะ2ลักษณะหลักนะคะได้แก่โบสีดำนะคะนิยมติดบริเวณหน้าอกหรือปกเสื้อเหมาะสำหรับการแต่งกายสุภาพทั่วไป ส่วนโบไขว้สีดำค่ะ รูปแบบเรียบง่ายแต่ให้ความหมายชัดเจน เป็นที่นิยมในการไว้อาลัยอย่างเป็นทางการ ส่วนเรื่องของตำแหน่งที่เหมาะสมในการติดริบบิ้นค่ะ เพื่อให้ดูสุภาพและเหมาะสมสามารถเลือกติดได้ตามตำแหน่งดังต่อไปนี้ โดยตำแหน่งที่ 1 ค่ะ คือที่แขนด้านซ้าย ติดบริเวณต้นแขนต่ำจากหัวไหล่ประมาณ 2 นิ้ว ส่วนตำแหน่งที่ 2 คือหน้าอกด้านซ้ายค่ะ ติดเหนือบริเวณหน้าอกเพื่อแสดงถึงความอาลัยจากหัวใจ ส่วนตำแหน่งต่อมาก็คือที่ปกเสื้อด้านซ้าย เหมาะสำหรับผู้ที่สวมเสื้อเชิ้ตหรือว่าชุดยูนิฟอร์มนั่นเองค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นรูปแบบนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ใส่เป็นเสื้อสีดำแต่ว่าใส่ในเสื้อสีโทนเข้มก็อาจจะติดริบบิ้น
ค่ะ
ให้เหมาะสมนะคะตามตำแหน่งที่ได้แจ้งไปนะคะซึ่งการติดริบบิ้นสีดำก็ถือเป็นการแสดงความอาลัยที่เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่าช่วยสะท้อนเรื่องของความรู้สึกแห่งความเคารพและการระลึกถึงผู้ล่วงลับได้อย่างงดงามและก็ยังเป็นการแสดงออกที่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์อีกด้วยค่ะซึ่งการไว้ทุกข์ก็ถือเป็นการแสดงความอาลัยต่อผู้ที่จากไปและแม้นบางธรรมเนียมจะถูกเปลี่ยนไปเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์แต่หลักปฏิบัติก็ยังคงยึดถือหลักโบราณราชประเพณีเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะร่วมแสดงความอาลัยได้อย่างพร้อมเพรียงและก็เป็นโดยสำรวมนั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็น
ค่ะ
รูปแบบแล้วก็ ขั้นตอนในการที่จะปฏิบัติในการไว้อาลัยนะคะขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะจากทาง NBT Connect นั่นเองค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะติดได้ตามตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูต่อกับโครงการคนละครึ่ง plus กันหน่อยค่ะ หลังจากที่ได้มีการใช้กันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
รวมเกือบอาทิตย์ 2 อาทิตย์กันแล้ว เดี๋ยวไปดูประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของทางสคบค่ะ เขาเดินหน้าจัดการร้านค้าที่ฝ่าฝืนในโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ อย่างเฉียบขาด หลังมียอดร้องเรียนผ่านสคบพุ่งถึง 66 เรื่องทั่วประเทศในช่วง 14 วันแรกของโครงการ โดยย้ำค่ะว่าประชาชนต้องไม่ถูกเอาเปรียบโดยเด็ดขาดไปดูเรื่องนี้กันค่ะ ในประเด็นนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสันติปิยทัศน์ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยข้อมูลจากการรับเรื่องร้องเรียนของประชาชน เกี่ยวกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus โดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ พบว่ามีร้านค้าบางแห่งใช้สิทธิ์ผิดเงื่อนไขในโครงการเพื่อหวังประโยชน์ส่วนตัวซึ่งในส่วนนี้ขัดกับเจตนารมณ์ของมาตรการรัฐที่มุ่งช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง โดยทางสคบเองก็ได้มีการประสานความร่วมมือไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังค่ะ รวมถึงกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ ให้ดำเนินการทางกฎหมายกับร้านค้าที่ทำผิดเงื่อนไขของโครงการ เพื่อปกป้องสิทธิของผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากการรวบรวมข้อมูลนะคะ เรื่องร้องเรียนผ่าน 10 คู่สายสคบค่ะ ระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พบการร้องเรียนค่ะรวมถึง 66 เรื่องด้วยกัน โดยประเด็นที่ได้รับการร้องเรียนอันดับหนึ่งสูงสุดเลย ก็คือร้านค้ามีการปรับขึ้นราคาสินค้า หลังจากเข้าร่วมโครงการจำนวน 29 เรื่อง ส่วนรองลงมาค่ะ คือร้านค้าเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม จากราคาสินค้าจำนวน 6 เรื่อง ต่อมาก็คือร้านค้าติดป้ายหรือว่าแจ้งเข้าร่วมโครงการ แต่เมื่อผู้บริโภคสแกน QR Code เพื่อชำระเงินกลับพบว่าไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะจำนวน 5 เรื่อง แล้วก็มีร้านค้าคิดค่าธรรมเนียมจากการชำระเงินผ่านโครงการจำนวน 5 เรื่อง และร้านค้าจำหน่ายสินค้าต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่สุราเบียร์จำนวน 4 เรื่อง และก็ยังมีปัญหาทั้งหมดนี้นะคะ สะท้อนถึงปัญหาความไม่โปร่งใสของร้านค้า ซึ่งบางส่วนที่เขาร่วมโครงการ ซึ่งทำให้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในการใช้สิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องของการร้องเรียนนะคะโครงการคนละครึ่งพลัสที่พุ่งสูงถึง 66 เรื่องทั่วประเทศ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการที่จะกำกับดูแลเชิงรุก และก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อที่จะรักษาความเชื่อมั่นของประชาชนต่อมาตรการรัฐในระยะยาว ดังนั้นรัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงาน เพื่อที่จะดูแลร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ให้ดำเนินการอย่างถูกต้องโปร่งใส และก็ไม่เอาเปรียบประชาชน โดยสคบ.ก็จะช่วยดูแลเรื่องของสิทธิ์ แล้วก็เรื่องของประชาชนในการใช้จ่าย เพื่อที่จะไม่ให้ถูกหลอกรวมทั้งคำแนะนำในการที่จะแนะนำร้านค้าให้ทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่โกงราคา ไม่โฆษณาเกินจริง หรือว่าให้บริการเป็นไปตามที่ระบุไว้ยังไงก็คือให้บริการแบบนั้น แล้วก็ไม่ปรับขึ้นราคาสมมุติว่าอาจจะเป็นราคาของน้ำปลานี่ขวดละ2 บาท ก็ถ้ามีคนละครึ่งพลัสปรับไป5
ค่ะ
บาทนี้ก็ไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ ถูกตรงนี้เองนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่กำลังดูอยู่นะคะ หรือว่าไปร้านค้าไปซื้อของเนี่ย หากพบการเอาเปรียบหรือว่าฝ่าฝืนเงื่อนไขจะมีการตรวจสอบนะคะ และดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่ง plus อย่างมั่นใจ ปลอดภัยจากการถูกโกง พร้อมทั้งได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง สะท้อนแนวทางการทำงานที่รวดเร็วเป็นธรรมเท่าเทียมและก็ทั่วถึงนั่นเองค่ะประเด็นนี้จริงๆไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการที่จะใช้โครงการคนละครึ่ง plus ร้านค้าเองก็ต้องให้ สิทธิ์กับผู้บริโภคด้วยในการใช้ในส่วนของคนละครึ่ง plus เพราะว่าเราก็โครงการนี้มันทำมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ซื้อนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายแล้วก็แบ่งเบาภาระในการที่จะเป็นค่าครองชีพนะคะเคยไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเหมือนกันร้านหนึ่งปกติแล้วเคยไปซื้อที่45
ค่ะ
บาท แต่พอเข้าร่วมโครงการเนี่ยพอเราจะไปพลัดเนี่ยเราจะไปสแกนจ่ายผ่านเป๋าตังเนี่ยเขาบอกว่าปรับขึ้นเป็น65
ค่ะ
บาท
อ้าว
แต่เงินมันอยู่ในมือถือของเราค่ะเราไม่ต้องซื้อเขาก็ได้ไปซื้อร้านอื่นนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะ
ถูกต้องอืม ใช่ค่ะอะ
อันนี้ก็ช่วยกันเพื่อที่จะไม่ให้มีร้านค้าในแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของวิธีการที่เขาเรียกว่าจะห่างไกลจากมิจฉาชีพในการที่จะหลอกมาดูดเงินของเราได้ยังไง
ค่ะ
บางทีนะคะถ้าหากว่าเรามีธุรกรรมอะไรกับธนาคารอยู่แล้วแล้วทีนี้ธนาคารอาจจะเขาเรียกว่าให้เราไปเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วเขาจะส่งลิงก์แนบลิงก์มาอันนี้เขาไม่มีนโยบายในการที่จะส่งลิงก์มาให้เรานะคะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามีเขาเรียกว่าเป็นวิธีการในการที่จะสังเกตนิดนึงว่าควรที่จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ห่างไกลจากเรื่องของแอปดูดเงินแล้วก็มิจฉาชีพนะคะวันนี้มีมาแนะนำอยู่6วิธีในการที่จะรับมือป้องกันมิจฉาชีพหลอกติดตั้งแอปแล้วก็ดูดเงินจากบัญชีของเรานั่นเองนะคะหนึ่งเลยก็คือไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งอื่นนะคะนอกจากแหล่งที่เรา
อืม ค่ะ
รับการควบคุมแล้วก็รับรองความปลอดภัยจากผู้พัฒนาระบบปฏิบัติการนะคะก็คือแหล่งที่เราไม่คุ้นเคยในการที่จะไปดาวน์โหลดแอปที่ว่าเนี่ยไม่ควรไปดาวน์โหลดมานะคะนอกจากเป็นระบบปฏิบัติการที่มันเป็น Official Store อย่างเช่น Play Store หรือว่า App Store เท่านั้นนั่นเองนะคะก็คือระบบปฏิบัติการที่มันเป็น Android แล้วก็ iOS เนี่ยมันก็จะมีเป็นระบบ
อืม
Play Store แล้วก็ App Store นะคะเราก็จะไปผ่าน2แอปนี้ดาวน์โหลดนั่นเองแล้วก็ไม่ติดตั้งเขาเรียกว่าไม่ตั้ง
ค่ะ
password แบบซ้ำหรือว่าไม่ใช้ร่วมกับ
อืม
Mobile Banking นั่นเองนะคะก็ควรที่จะใช้รหัสที่มันอาจจะจำยากนิดนึงแล้วก็ไม่ใช้รหัสนี้ ไปหลายๆธุรกรรมนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ทำการสแกนใบหน้าหรือยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จักไม่กดลิงก์จาก
ค่ะ
SMS ปลอมนะคะโดยเฉพาะธนาคารไม่มีนโยบายในการส่ง SMS แบบแนบลิงก์ทุกชนิดหรือว่ามีข้อความให้แอด Line ID หากได้รับ SMS ดังกล่าวก็อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเลยนะคะแล้วก็ควรที่จะสังเกตโล่ที่อยู่ด้านหน้า
ค่ะ
Line Account เสมอควรมีโล่สีเขียวหรือสีน้ำเงินเข้มเท่านั้นค่ะ
อืม
หากต้องการทำธุรกรรมใดๆควรโทรกลับไปที่หน่วยงานที่ต้องการแอบอ้างด้วยตัวเองเลยโทรไปเลยนะคะหากลูกค้าธนาคารพบธุรกรรมผิดปกติหรือมีข้อสงสัยให้ติดต่อ call center หรือสาขาของธนาคารที่ลูกค้าใช้งานทันทีเพื่อแจ้งตรวจสอบแล้วก็ยืนยันความถูกต้องของธุรกรรมโดยธนาคารจะดูแลแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะคะถ้าหากว่ามีปัญหากับธนาคารไหนนะคะณตอนนั้น
อืม ค่ะ
ก็ให้โทรไปที่เบอร์ call center ของธนาคารนั้นทันทีนะคะก็จะช่วยแก้ไขปัญหาณตอนนั้นได้เลย
อืม จริงๆเรื่องของ password นี่คือเป็นสิ่งที่เจอได้บ่อยเพราะว่าบางคนคือทั้งล็อกหน้าจออีเมลธนาคารทุกอย่างใช้รหัสเดียวเพื่ออะไรง่ายต่อการจำแต่บางทีมันง่ายต่อสำหรับมิจฉาชีพเขาสามารถสุ่มรหัสได้ถ้าสมมุติเราตั้งเป็นรหัสเดียวนี้อาจจะเกิดในเรื่องของการถูกเข้ามาในเรื่องของ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อ่ะแฮ็กเข้ามาได้โดยรหัสง่ายๆของเรานั่นเองตรงนี้ก็ต้องป้องกันด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของTouch
ค่ะ
Thailand กันหน่อยค่ะเป็นการเสริมความเชื่อมั่นในเรื่องของการเดินทางในประเทศไทยของเราช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
แค่ 3 ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาท ทุก 1 ชั่วโมง เราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียนแม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ
24 ตุลาประชาราษฎร์น้ำตาหยาดหัวอกสะทกไหว พระพันปีกลับสู่ฟ้าสุราลัย เคียงพระทัยสมเด็จพระชนกา พระเมตตาต่อผองชนล้นใจราช ศิรกรานแทบพระบาททุกแหล่งล่า น้อมรำลึกพระราชกิจติดตรึงรา ทัสถิตในวิญญาตราบนิรันดร์ สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัด ubonratchathani
กลับมาติดตามรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่ได้พูดไปในช่วงก่อนเบรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการสร้างความเชื่อมั่นในการเดินทางในประเทศไทยทางททท.เองค่ะได้มีการจับมือพันธมิตรผนึกกำลังพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติชูตราสัญลักษณ์ Trust Thailand เสริมความเชื่อมั่นในการเดินทางค่ะ ในประเด็นนี้นะคะนายอรรถกรศิริรัตยากรค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายหยางเสี่ยวหลงค่ะที่ปรึกษาแผนกวัฒนธรรมสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและนางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการผนึกกำลังค่ะผนึกกำลังหน่วยงานพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นกรมการท่องเที่ยวกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมอนามัยนะคะตำรวจท่องเที่ยวสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประเทศไทยสมาคมโรงแรมไทยหอการค้าไทยสมาคมผู้ค้าปลีกไทยสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์สมาคมสวนสนุกและสวนพักผ่อนหย่อนใจบริษัท Trip.com นะคะบริษัท Agoda Service จำกัดบริษัท Grab Taxi Thailand จำกัด ทั้งหมดนี้ค่ะได้มาอยู่ในที่เดียวกันและร่วมแถลงข่าวพร้อมความพร้อมนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวและมอบตราสัญลักษณ์ Trust Thailand นะคะให้กับสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเพื่อรับรองมาตรฐานคุณภาพด้านความปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นในการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะได้กล่าวว่าตลอด 10 เดือนที่ผ่านมาของปี 2568 ประเทศไทยได้มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมประมาณนะคะอยู่ที่ 26.7 ล้านคนสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะมีจำนวน 3.7 ล้านคนคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 15% ดังนั้นรัฐบาลจึงได้ดำเนินมาตรการสร้างความมั่นใจในการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นการยกระดับมาตรฐานสถานที่ท่องเที่ยวการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงการสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องรวมถึงการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวด้วยโครงการ Trust Thailand ค่ะที่ดำเนินการโดยทางททท.เพื่อเสริมความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในการเลือกสถานประกอบการโรงแรมที่พักร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวผ่านตราสัญลักษณ์ Trust Thailand ที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ที่สร้างความมั่นใจในเรื่องของการเข้ามานะคะของนักท่องเที่ยวด้านความปลอดภัยให้กลับมาเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกครั้งโดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนนะคะให้เกิดการเดินทางอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ถ้ามีตราสัญลักษณ์นี้แล้วนะคะก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวก็จะเดินทางเข้ามาอย่างปลอดภัยแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในเรื่องของการไปการมาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหนึ่งรูปแบบนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะไทยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเที่ยวหลายที่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ไปท่องเที่ยวอย่างมีความสุขปลอดภัยแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยถ้าหากใครมีคนละครึ่งพลัสก็เอาไปใช้กันด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาปิดท้ายเรื่องของผักชีกันหน่อยนะคะ
อืม
ผักชีเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเขาเรียกว่ามีติดครัวทุกคนนั่นแหละนะคะเพราะว่าใช้ในการประกอบอาหารได้หลายอย่างมากล่าสุดตอนนี้นะคะก็จะมีการตรึงราคาเรื่องของผักชีเอาไว้เพราะว่าอยู่ในช่วงของการผลิตเรื่องของปลายฝนนั่นเองนะคะก็ในเรื่องนี้นะคะมีการตรึงราคาผักชีเรื่องของปลายฤดูฝนด้วยแล้วก็เร่งที่จะกระจายผลผลิตจากแหล่งอื่นเข้ามาทดแทนซึ่งก็คาดว่าจะลดลงในสัปดาห์หน้านี้นะคะโดยนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในท่านบอกว่ากรมการค้าภายในได้มีการติดตามสถานการณ์การจำหน่ายผักในตลาดในช่วงปลายฤดูฝนก็พบว่าผักชีเป็นผักที่มีราคาจำหน่ายที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยราคาผักชีเกรดดีที่มีความสมบูรณ์เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ250 บาทซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่เฉลี่ยอยู่ที่ราวๆกิโลกรัมละ130
ค่ะ
บาทในขณะที่ผักชีเกรดรองซึ่งก็ได้รับความนิยมบางส่วนนะคะจากฝนตกซึ่งก็ยังมีจำหน่ายในตลาดอยู่ที่ราคา130 บาทต่อกิโลกรัมโดยกรมการค้าภายในได้เร่งดำเนินการสานความร่วมมือกับทางสมาคมกลางการค้าสินค้าเกษตรไทยและก็ภาคเอกชนเพื่อกระจายผลผลิตจากแหล่งปลูกอื่นเข้ามาทดแทนในตลาดและลดความตึงตัวของราคาซึ่งก็คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าเมื่อผลผลิตจากแหล่งใหม่ทยอยออกสู่ตลาดราคาเรื่องของผักชีก็จะปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะนี่ก็คือถ้าใครไปตลาดก็จะเห็นผักชีนะคะจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวันก่อนเองก็ได้ไปเดินตลาดเหมือนกันก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมผักชีราคาสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของสาเหตุของการปรับราคาขึ้นนะคะในเรื่องของผักในช่วงนี้มาจากหลายปัจจัยค่ะไม่ว่าจะเป็นภาวะน้ำท่วมในพื้นที่เพาะปลูกที่ทำให้ผักบางส่วนได้รับความเสียหายรวมถึงสภาพอากาศที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้เกษตรกรค่ะไม่สามารถเตรียมแปลงเพาะปลูกใหม่ได้ทันอีกทั้งผักชีอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวถูกฝนชุกค่ะทำให้ใบช้ำหรือว่าเน่าต้องมีการคัดมากขึ้นส่งผลให้ผักชีที่มีคุณภาพดีเนี่ยปริมาณลดลงราคาจึงต้องมีการปรับสูงขึ้นตามคุณภาพของสินค้า ส่วนสำหรับพื้นที่ภาคใต้ค่ะที่ไม่ใช่แหล่งปลูกหลักค่ะต้องขนส่งผักชีจากภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปจำหน่ายทำให้ใช้เวลาในการขนส่งนานขึ้นประกอบกับผักชีเป็นผักที่เน่าเสียง่ายจึงเกิดการสูญเสียระหว่างทางบางส่วนส่งผลให้ผักชีที่มีเกรดสมบูรณ์เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นกว่าปกตินั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งในเรื่องนี้เองนะคะทางกรมการค้าภายในก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ดังกล่าวได้มีการเร่งประสานความร่วมมือกับทางสมาคมตลาดกลางการค้าสินค้าเกษตรไทยรวมทั้งผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกและก็เครือข่ายสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเพื่อบริหารจัดการผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดโดยเฉพาะการนำผักชีจากแหล่งเพาะปลูกอื่นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะอย่างเช่นจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิลพบุรีแล้วก็จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะคะเข้ามาทดแทนในตลาดเพื่อที่จะรักษาเรื่องของเสถียรภาพด้านราคาและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะก็จังหวัดไหนที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะน้ำท่วมแบบนี้ก็อาจจะยังไม่นำเข้าหรือว่าอาจจะช่วย
ค่ะ
ในเรื่องของการเยียวยาก่อนแต่ว่าเรื่องของผักชีเนี่ยหรือผักต่างๆก็อาจจะเอามาจากจังหวัดที่ไม่ได้รับผลกระทบนะแต่ว่าบางทีถ้าไม่ได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำท่วมก็จะมีภาวะชายแดนอีก
ใช่ค่ะ นะคะก็ตรงนี้ก็เห็นใจกับทั้งผู้ที่เป็นเกษตรกรในการที่ปลูกด้วยแล้วก็เข้าใจในส่วนของผู้บริโภคด้วยตรงนี้เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะก็ต้องมีการติดตามในเรื่องนี้ต่อไปเพราะว่ามันคงไม่ได้เป็นตลอดนะคะมันก็เป็นแค่บางช่วงเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าส่วนสำคัญตอนนี้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้รักษาสุขภาพกันหน่อยค่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงนะคะรวมถึงมีฝนประปรายในบางพื้นที่รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้เดินทางไปเที่ยวในช่วงหน้าหนาวอย่างสนุกสนานนั่นเองแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการป้องปากอยากเล่าวันนี้แบมกับพี่กุ้งนะคะขอลาผู้ชมไปก่อนพร้อมกับทีมงานวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นะคะหลายปัจจัย ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ย ทำไมนายไม่โดนหลอกวะ
อ๋อ ก็เพราะเราเข้าไปในเว็บเช็คก่อนไง เว็บไซต์สำหรับ